สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เอิญก็พาน้องเบลนะคะ มาเข้าครัวกันนะคะ วัตถุดิบหลักในการเข้าครัวของเราวันนี้นะคะ ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของ Dr.DOG นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ส่วนประกอบหลักของเรานะคะ ก็คือนี่เลยตัวไก่บดนะคะของ Dr.DOG ค่ะ
อ่าฮะ
กะหล่ำปีนั่นเอง
กะหล่ำปี
กระเทียมค่ะ
อ่าฮะ
มีกระเทียม มีซอสหอยนางรมค่ะ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีซอสปรุงรสแล้วก็เป็นตัวน้ำมันที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนทำอาหารกันนะคะ
อืม
<laughs> เริ่มเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้
อ่ามามา
พี่เอิญจะเป็นลูกมือให้กับน้องเบลนะคะ พี่เอิญจะไม่ทำอาหารนะคะ จะคอยนั่งดูนั่งเฝ้า นั่งติดตาม
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้คือแบบมันง่ายมากๆ ปรุงง่ายมากๆ
อ่ะฮะ
นี่คือเมนูที่แบบง่ายสุดๆเลยนะ ที่พี่เอิญให้น้องเบลทำ
อ่ะฮะ ได้เลยมาคือเริ่มไงก่อน
เปิดแก๊สค่ะ
เปิดแก๊สเปิดยังไง
หมุนค่ะหมุน เดี๋ยวเราจะนี่ หลังกล้องหลังกล้องหมุนทางไหนคะ
หมุนอยู่ทักด้วย
เอาหมุน
<laughs> เราทำเป็นหรือเปล่า
หมุน
อย่างนี้ป่ะ
อ๋อโอ้สุดยอดมากค่ะน้องเวล
อ๋อนี่ไง
อันดับต่อไปนะคะ เราจะต้องให้กระทะเดือดนิดนึง อ่ะใส่น้ำมันลงไปค่ะ
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่เลยเนาะ
แล้วก็นำกระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้เหลืองนะคะ วัตถุดิบหลักต่อไปก็คือเราต้องใส่ตัวนี้เลยของ Dr.DOG ค่ะ ตัวนี้ที่เลือกมาใช้ก็คือเป็นตัวของไก่บดค่ะ
อ๋อนี่อาหารหมานี่
ไม่เป็นไรคนทานได้
<laughs> คืออันนี้คือต้องบอกคุณดูก่อนว่ามันเป็นเกรดคนทานเนอะปกติคือพวกเราก็ต้อง test อยู่แล้วเพราะนั้นทานได้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเนาะ
โอเคเราได้กลิ่นกลิ่นหอมอ่อนๆของกระเทียมอ่ะอันนี้น้องเบลใส่เลยค่ะ
หอมหอมหอมแล้ว เดี๋ยวให้ผู้ชมดมกลิ่นกระเทียมก่อนสูตรครับสูตร หอมนะสิ
ฮ่าโอเคค่ะ
<laughs> อันนี้เขาใส่ใส่
สุดยอดจริง ขยี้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 
ถามหน่อยอันนี้ปกติคืออันนี้มันเป็นแบบเนื้อไก่ปรุงสุกให้กับหมาหรือว่าหรือว่าไง
ที่จริงอ่ะปกติอ่ะ อ่ะปกติก็คือนำเข้าไมโครเวฟเวฟให้น้องทานได้เลย
อ่ะฮะ คืออันนี้คืออยากจะให้รู้ว่าอ๋อมันเราทำอาหารได้ด้วยอ๋อ
ใช่ มาทำอาหารได้ด้วยอาหารให้คนทานได้ด้วยเพราะว่าเนื้อไก่เดี๋ยวน้องเบลลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ๋อ ชิมเลยเหรอ
มาอย่าพึ่งส
อ๋อิ
น่าดีจริงๆ
เชื่อ เชื่อคนง่ายด้วย
ชิมก่อนชิมก่อน
มาลองชิมมา
อ่ะลองชิมลองชิมดู อ่ะอ่ะ
อ่ะ ลองชิมดูลองชิมดูเวลาเราจะทำอะไรให้คนอื่นกินเราก็ต้องชิมเองก่อน เป็นไงหอมแล้วสิ
เฮ้ยอร่อย
จริงปะ
ไก่คือแบบว่า <laughs> กินสิ
ก็อร่อยไหมล่ะ
ลองกินเมื่อกี้พี่กินแล้ว คือไก่ ไก่รู้สึกแบบไอ้นี่มาก
อืม ไก่แบบที่ทานปกติเลย
แต่ ใช่เป็นไก่เหมือนแบบไก่บดไก่สับที่ทานปกติเลยนะคะ
อืมอันนี้อันนี้ work อันนี้ work นี่ครับผมเรียบร้อย
นี่ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็ทำผัดกะหล่ำ
ผัดกะหล่ำปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไก่บดเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคก็แต่วันนี้ผมจะไม่ยอมทานคนเดียวนะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงไปที่ออฟฟิศด้านล่างของมนูนเพชรช็อป by ไอเคเอสของเรานั่นเองเราจะไปให้คนในออฟฟิศกินกันนะครับผม
ไอ เค เอส กันค่ะ ดู feedback ว่ารสชาติเป็นยังไง ความชอบเป็นยังไงดีกว่า
ไปฟิว ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าออฟฟิศของมนูนเพชรช็อป by ไอ เค เอส นะครับผมตอนนี้เราจะนำ
ทำไมเราต้องเต้น
นำไก่บดที่
เราผ่านกันเมื่อกี้นะคะ
เราผัดกันเมื่อกี้
เดี๋ยวมาดู reaction กันว่าพนักงานออฟฟิศของเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงรสชาติเป็นยังไงดีกว่า
จะให้ ใช่ใช้ผ่านไหมเอ่ย
ใช่ จะให้ผ่านหรือไม่ให้ไม่ผ่านนะคะ
โอเคไปกันเลยไป
มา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 ที่คนแรกกันเลยดีกว่านะคะน้องขวัญของเรานั่นเอง
น้องขวัญ
ให้น้องขวัญชิมกันเลยค่ะ ไม่ต้องแอบกล้องไม่ต้องแอบกล้อง
เหมือนอาหารคนเป๊ะเลย อร่อย
อันนี้น้องออยนะคะ อร่อยไหม
อร่อย มีข้าวไหม
มีข้าวไหม
อร่อย อร่อยค่ะ
นี่นะคะมาถึงน้องฟางกันแล้วนะคะคนช่วยของเรานั่นเอง
คนช่วย
นี่น้องฟางมาชิมเลย
กินได้กินได้กินได้จริง
อร่อยอร่อยจริงๆ
ปกติเค็มๆหน่อย
ใช่ มันต้องกินกับข้าว
มันจะไม่เค็มได้ไงก็เราหยอดไปสักครึ่งนึง
โอ้วันนี้ผัดผักอะไรครับเนี่ย
ไก่ไก่สับ
ผัดไก่สับ
อ๋อเป็นไก่ใช่ไหมฮะ
ไก่บด
เป็นผัดผัดไก่สับ
นี่ฟิต
นี่เลือกกินแต่ไก่ด้วย
เขาเรียกว่าเทรนเนอร์ต้องอกไก่
ต้องกินใช่ไหม
อกไก่ต้องใส่อาหารคลีนอกไก่ต้องใส่เต็มคำไป
ใช่อาหารคลีน อาหารลีน มันหิว
อือหือนุ่มมากเลยเนี่ย
อืม
ใช่
ไก่เกรดอะไรครับเนี่ยพรีเมียมเกรด อร่อยมากครับ
หรือ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องของผู้บริหารนะครับเราจะลองเอาสิ่งที่เขาเอามาขายนั้นเราเอามาปรุงให้เขาทานดูจะรู้สึกยังไง
ขออนุญาตค่ะ โดนด้วยเหรอวะเนี่ย ไก่บดผัดผัดกับ ใช่แหละ อย่าเลือกกินผักค่ะ เลือกกินไก่ดีกว่า รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยอะยัง
อร่อย
กินข้าวต้มด้วยนะ
ต้องข้าวต้มค่ะ เพราะว่าอันนี้ทำเค็มมานิดนึง ให้กินกับข้าวสวยร้อนๆ
อืม อร่อยกินได้
โอเคครับผมและตอนนี้เราก็กลับกันขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาวันนี้ผลสรุปเป็นไงดีกว่า
คือพี่ๆออฟฟิศก็บอกว่าเยี่ยมบอกรสชาติดีนะคะ ก็ชอบกันมากเลย บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นของที่ปรุงให้กับน้องหมาทานด้วยเนาะ
ใช่เอาจริงๆก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ทราบอยู่แล้วแล้วเรามากินอ่ะผมผมยังรู้สึกได้เลยว่ามันคือเนื้อไก่ปกติเลยนะ
อือหือ ใช่เหมือนเหมือนแบบไก่สับทั่วไปเลย
ใช่คือแยกไม่ออกเลยอันนี้คือแยกไม่ออกจริงๆตอนที่ผัดรู้สึกว่าความหอมรสชาติลิ้นสัมผัสอะไรทุกอย่างคือมันปกติมันเหมือนไก่สับไก่บดทั่วๆไปเลย
อ่าฮะ ใช่ ถ้ามีข้าวแบบข้าวสุกข้าวหอมร้อนๆนะมากินคู่กันคือแบบว่าอ่ะอาหารคนนี่แหละ
อืม ใช่คือทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่าขาดข้าว
ใช่ขายข้าวใช่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขาดข้าว
แต่แต่ แต่จะมีนิดนึงก็คืออ่าเราเออเผลอเทนั่นมากไปมันเค็มไปนิดนึงใช่
ใช่ซอสหอยนางรมนิดนึงแล้วก็ซอสปรุงรสจะเค็มนิดนึงไม่ได้เกี่ยวกับอ่าไม่เกี่ยวกับตัวเนื้อค่ะ
ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวไม่ได้เกี่ยวกับตัวเนื้อ ใช่ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ
ใช่
โอเคงั้นวันนี้เราลาไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
และคราวหน้าถ้าคุณอยากให้เรา รีวิวอะไรทดลองอะไรเกี่ยวกับน้องๆหมาๆอย่างนี้
ใช่
แค่คุณพิมพ์มาเลย
<laughs> หรือว่าจะให้เอิญกับน้องเบลนะคะ มาทำอาหารแบบเป็น fusion food ให้กับน้องหมาทานน้องหมาน้องแมวทานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแบบลองติชมกันเข้ามาได้เลย
ใช่ อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะตรงไหนเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคค่ะ
<laughs> สักที่หนึ่งที่ผมจะไปขึ้นโอเคครับบ๊ายบาย